สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องแม่แม่เป็นคนชอบโกหกไม่เคยทำได้อย่างนิมสัญญาไว้สักอย่างเหมือนวันนี้ที่แม่สัญญาว่าจะมาแม่ก็ไม่มาแม่เป็นคนบ้าง,งานมากทำงานได้ทั้งวีทั้งวันแต่งานที่บ้านกับไม่ได้เรื่องทุกๆเช้าที่ตื่นมา จะต้องเจอไข่เจียวไม่ไหมแทนหน้าของแม่ไข่เจียวไม่ไหมที่มันไม่อร่อยที่กินไปได้แค่ไม่กี่คำก็ต้องเททิ้งแม่เคยทำต้มยำให้กินแต่พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละนี่มันคือแกงจืดที่ลืมใส่เต้าคู่วชัดแต่ตอนนี้ก็คงไม่ต้องกินรสชาติแย่ๆนั้นอีกแล้ว หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนักเพื่อที่จะหาเลี้ยงดูหนูแม่ต้องทำงานไม่หยุดเพื่อที่จะส่งหนูเรียน น่าแปลกนะคะที่หนูก็คิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้ของแม่คิดถึงต้มยำที่มันกลายเป็นแกงจืดของแม่หลับให้สบายนะคะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหนูสัญญา หนูจะเป็นคนดีแล้วหวังว่าวันหนึ่งถ้าหนูเป็นแม่หนูจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้เหมือนที่แม่เป็นสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี